สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สะพานไม้แกดำนะฮะ ผมก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะฮะ น้องอริสานะครับ เป็นคน เลือก สถานที่ให้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าเป็นเรือเก่าเนาะเรือต้นตาล รู้จักอยู่ในเรือต้นตาล เป็นสถานที่ <coughs> ที่น้องอนิสาเลือกให้สำหรับถ่าย MV cover เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูหน่อย คือ ถ้าเป็นภาษาบะถ้าเป็นของผมเนาะเฮ้ยสะพานจะเดินได้หรือเปล่าวะ แต่ผมเห็นเขาเดิน เดินไปแล้วแหละ นะครับ โอ้ น้ำใสมาก ทุกคนดู นี่ น้ำใสมากๆ ผมว่ามันเป็นคลองหรือเป็นบึงนะใครรู้จักแนะนำให้หน่อย ผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวขอเก็บกุญแจรถดีๆก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงลงน้ำ ฟึบมีกระเป๋าหลังแล้วก็มีฟิป ไหนฟิปอยู่ไหน ภาพเรียบร้อยนี่ฮะทุกคนมันเป็นสะพานแบบเนี้ย เนี่ย ผมก็กลัวว่ามันจะพังหรือเปล่าแต่มันพอเดินมาปุ๊บ มันไม่ได้พังอะไรนะมันก็โอเคดีหมดทุกอย่างนะครับนี่เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เสียดาย ไม่ได้เอาโดรนมาโดรนอยู่กรุงเทพ นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราถ่ายภาพมุม ใกล้เอานะครับ ใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ใช้โรนินกันสั่นในการถ่าย ก็วิวสวยถือว่าโอเคผ่านเลยนะฮะท้องฟ้าอยากให้มีเมฆนิดนึง ตอนนี้ก็รอน้องอนิสา มานะครับ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าทำผมสงสัย โอ้โหแต่งตั้งแต่เช้าเนี่ยชั่วโมงนึงยังทำผมไม่เสร็จเลยนะทุกคน เธอทุ่มเทมากเลยนะฮะสำหรับ cover เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะฮะของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ก็นี่นะฮะเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะครับ กับการทำ cover อ้าวแล้วให้เดินไปสู่สายตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ แต่ไม่เดินดีกว่ามันไกลมากครับทุกคน เนี่ย มันเป็นคลองน้ำนะแล้วไม่มีวัชพืชเป็นหญ้ามันเหมือนจะเดินได้นะ แต่มันเดินไม่ได้หรอกมันเป็นน้ำเนาะแต่ว่าน้ำก็ใสใสมากเลย นะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูว่า เอ้ยทิศทางตรงไหนดี รู้แล้วจะไปทางไหน นะครับ มันเป็นเส้นทางอะไรทุกคนรู้ไหม อันอาจจะเป็นเส้นทางข้ามไปอีกฟากหนึ่งใช่ไหม เป็นเส้นทางสมัยโบราณเหรอนะครับ แต่คนทำเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ นี่เขาก็บูรณะ ขึ้นมานะเห็นเตาตะปูใหม่ๆอยู่ถ้าตรงไหนพังก็เสริมไม้เสริมอะไรไปดีโอ้ช่วยกันดูแลดีมาก นะครับ คนในพื้นที่ นะ นี่กำลังดูว่าจะไปทางไหนเอ๊ะมุมนี้ก็สวยนะถ้าถ่ายมุมนี้ นะเราค่อยต้องดูไปเรื่อยๆนะครับนะ ว่าจะเดินไม่ไปไม่สุดละแต่ขอเดินดูหน่อยแล้วกัน จะได้สำรวจพื้นที่ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ชอบครับส่วนตัวชอบถ้าตอนเย็นเนี่ย คงสวยน่าดูเพราะว่าเห็นเนี่ยเขาติดไฟเอาไว้มันคล้ายๆกับโคมนะฮะ โอเคสถานที่วันนี้ถือว่าประทับใจนะครับประทับใจ นี่เดินแบบนี้ถ้าไม่มีใครรู้เนาะ อาจจะเดินลงไปก็ได้พี่ว่าไม่ใช่น้ำนะครับ ดีหน่อยก็คือตอนนี้แดดทุกคนจะเห็นแดดเนาะแต่ว่ามันมีลมพัดเบาๆแบบเย็นสบายดีนะครับ เย็นสบายดี อ่ะ ก็โอ้โหมีถังขยะ ตลอดสายด้วย นะครับอยากจะเดินไปทางนู้นเนาะ เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ถ้าจะถ่ายสวยๆก็ อยากหลายมุม ตอนแรกผมเห็นภาพครั้งแรกเนาะอุ้ยสะพานอะไร มันจะเดินได้เหรอมันเหมือนจะพังแต่นี่พอมาเดินมาจริงๆปุ๊บโอ้มันแข็งแรงนะครับทุกคน แข็งแรงมาก นะครับเหมือนตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า ถ้ามันเป็นน้ำนะ ผมรู้สึกว่าผมจะกลัวนะแต่ไม่มีเห็นหญ้าไง มันก็เลยดูทำให้ไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัว แต่ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่า นะครับ อ่ะ นี่ สถานที่ ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปที่รถแห่ต่อนะไปเก็บบรรยากาศเป็นรถแห่ นะครับผมว่าตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย นะครับมุมนี้ก็สวยลองตรงนี้ สวยหมดทุกมุมแต่ลองเดินไปอีกสักหนึ่งอยากให้เห็นสะพานแบบไกลๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ลองดูก็ถือว่า ระหว่างรอน้องนะฮะก็มาดูสำรวจพื้นที่ก่อนเพราะผมไม่ใช่คนมหาสารคามเนาะ ก็ให้น้องหาสถานที่ให้ก็ถือว่าโอเคสวยเลยเมื่อคืนนี้ก็ยังตกลงกันว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ แต่ได้ที่นี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นี่อ๋อสวยครับสวยสวยสวยได้ใช้ได้ใช้ได้ สวยเลย นะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอให้น้องมาเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดเลยเดี๋ยวแสงมันจะย้อนแสงนะครับ ตะวันตกขึ้นมา เดี๋ยวโทรเรียกน้องอีกรอบนึง ครับ โอเคถือว่าสวยครับสวยวันนี้ ก็เป็นกำลังใจด้วยเนาะเดี๋ยว MV ก็คงออกเร็วๆนี้แหละนะครับว่ามันเป็นการถ่าย cover นะครับ cover lip sync อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรมากมาย ก็ ฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานสาวน้อยนะครับแล้วก็น้องอนิสาในการ cover เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับก็จะออกวันไหนอะไรยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะติดตามว่า จะออกวันไหนก็เร็วๆนี้แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เพลงของน้องก็ปล่อยมา เกือบ1 สัปดาห์แล้วนะครับเกือบ1 สัปดาห์แล้ว ขอนั่งเล่นก่อนโอ้บรรยากาศดีครับทุกคน ดีเลยดีเลยชอบชอบนี่เนาะมันเป็นทำสะพานแบบบ้านๆนะครับสะพานแบบบ้านๆแบบน่าผมเดานะว่าคนจะฝั่งนู้นเดินมา แล้วก็มาวัด น่าจะประมาณนี้แหละนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าสะพานตรงนี้เขาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมลองเปิดหาดูแล้วกัน ใน Google นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับวันนี้ก็จะไปเดินสายวันนี้นะเดินสายกับรถแห่หน่วยหนึ่งนะเมื่อวานนี้รถแห่หน่วยสองก็ โอ้สนุกนะฮะวันนี้ก็ไปรถแห่หน่วยหนึ่งก็ถือว่ามาครั้งนี้ก็คุ้มนะ2 วัน ที่ไม่ได้ไปกับวงใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันที่สมุทรปราการ นะครับสมุทรปราการแล้วก็ไปนครสวรรค์นะ เดี๋ยวเจอกันสนุกแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็คิดถึงกรุงเทพแล้วอยากกลับกรุงเทพแล้ว <laughs> อยากกลับไปห้องไปหาอะไรกินนะครับ ก็คงได้กลับไปแป๊บเดียวแล้ว นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเรื่อยๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับให้ชมบรรยากาศ360องศาก่อน ว้าวสวยมากสวยมากสวยมากๆครับทุกคน โอเค เดี๋ยวจะเจอกันนะครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปเรื่อยๆนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกดเยอะๆคอมเมนต์ด้วยนะครับอยากให้ไปถ่ายคลิปอะไรยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ